ละครสั้นเรื่องวันคริสต์มาสปี 2568 ตอนซานต้าแจกของขวัญ จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับทุกคนว่า เด็ก เด็กของ เมืองซากุระใครเป็นเด็กดีบ้างเราจะดูกัน นี่มะนาวเราไปจัดบ้านให้เป็นธีมคริสต์มาสกันดีกว่านะ โอเคเลยพี่เราจะเริ่มจากอะไรดีล่ะ เราต้องมาคิดก่อนว่าเราจะเอาต้นคริสต์มาสตั้งไว้ตรงไหน ไว้ตรงไหนอีกล่ะพี่ ไว้ตรงแถวมุมตรงนี้แล้วนะคะ แล้วทั้งสองก็จัดงาน ก็แบบกำลังเตรียมจัดงานคริสต์มาสนะคะ อย่างแบบตื่นเต้นมากเลยนะคะ นี่ไงเราตั้งต้นคริสต์มาสไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ตกแต่งแบบส่วนอื่นๆนะต้นไม้เรืองแสงพวกนี้ ตั้งไว้ได้เลยในบ้านเรานะ โอเค เราก็จัดกันเสร็จแล้ว หิมะก็ตกแล้วนะคนนะคะ หิมะตกแล้วค่ะ มีถุงเท้า ต้นคริสต์มาสเรืองแสงค่ะ เรืองแสงเข้ามาถึงด้านในนะคะ สวยมากค่ะ บ้านเนี่ย ดีมากค่ะ ว้าว เด็กสองคนนี้เป็นเด็กดีเลยนะ งั้นเราจะไป เริ่มดึกแล้วเราจะไปแจกของขวัญให้เด็กๆเลยนะคะ ขออภัยนิดนึงนะคะ ไม่เนียนนิดนึงนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะคะ เอา1 2 3โอมเพียง ตอนนี้นะคะก็สวยมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ไปค่ะ เราจะเดินทางไปบ้านของเด็กสองคนนั้นนะครับ บ้านหลังนั้นจะมีแบบแสงคริสต์มาส ก็หาง่ายมากแบบวิบวับวิบวับไปเลยค่ะ แบบวิบวับวิบวับนะคะ นั่นนะคะ นั่นเดี๋ยวเราจะขับไปเลยนะคะขี่ เราก็จะมีเป็น เลื่อนนะคะ เลื่อนซันต้าค่ะ ไปครับ นี่ครับ ซันต้านะครับมาเดี๋ยวเราจะลงหาบ้านของเด็กสองคนนั้นกันนะครับ แต่เราขอดูแค่เด็กสองคนนั้นอย่างเดียวนั้น เราจะไปแจกบ้านอื่นด้วยครับ เราก็กำลังจะเดินทางไปแล้วครับแต่มันมืดมากแล้วครับ มองไม่ค่อยเห็นทางเลยครับ โอเคจ้า เราไม่มีกวางเรนเดียร์นะคะทุกคนก็เลยอาจจะไม่เหมือนจริงนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็แบบเที่ยงคืนกว่านะคะ ก็จะมาประมาณตอนเที่ยงคืนในวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ก็คือวันก่อนคริสต์มาสเราก็จะไปแจกของขวัญนะคะ โอเคค่ะ ลงไปค่ะ ลงไปจ้า นี่นะจ๊ะ เราจะต้องแบบให้มันแบบลงมามันก็จะได้มองเห็นชัดๆนะคะ โอเคค่ะ นั่นนี่ครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงนั้นเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเห็นแบบไฟที่แบบเด็กๆของคนนั้นเขากำลังเขาตกแต่งบ้านของพวกเขานะคะ บ้านของพวกเขาก็จะมีคริสต์มาสนะคะ จะถึงนั้นจะห่างบ้านหลังสีเขียวนะคะ นั่นนี่ครับ ตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเค จะถึงแล้วจะบ้านของเด็กสองคนนะ เราจำได้เลยเพราะเขาเป็นคนตกแต่งเองนะสองคนเลยนะจ๊ะ เราจะจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปแจกของขวัญให้เด็กทั้งสองคนนี้นะครับ ตั้งไว้หน้าบ้านนี้แหละ โอเค โอเค แล้วตั้งเอาไว้แล้วสองกล่อง ไปบ้านอื่นดีกว่านะครับ เราจะไปบ้านหลังอื่นนะ บ้านหลังอื่นก็จะแบบอยู่แถวละแวกนี้เลยนะจ๊ะ ไปขับไปจะขี่เหาะไปได้เลยนะจ๊ะ โอเคจ้า เหาะไว้เลยนะจ๊ะ โอเคจะบ้านเนี่ยใกล้ๆแถวนี้นะจ๊ะ ไม่อยากไปในสูงนะจ๊ะ ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นทางนะถ้าเราไปสูงๆเกิน บ้านแถวนี้เราก็จะมาแจกของขวัญเลยนะจ๊ะ ในบ้านไหนคะ บ้านไหนดี บ้านนี้นะคะทุกคน เราขอหลายๆคนเลยนะคะ หลังนี้นะ หลังสีขาวนี้นะคะ หลังสีขาวครับ ตรงนี้นะจ๊ะ ลงจ้ะ ตรงนี้นะจ๊ะ หลังนี้จะมีครับ เอาหลังนี้นะครับ เอาหนึ่งกล่องนะครับ บ้านหนึ่งแค่คนนะครับ ไปจ้า ไปที่อื่นกันต่อนะจ๊ะ ที่นี่ค่อนข้างไกลนะจ๊ะ เป็นบ้านแถวด้วยนะครับ ไปจากตรงนี้เป็นบ้านแถวนะจ๊ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวจะไปบ้านแถวอยู่นะ หิมะตกด้วยนะครับ นี่ค่ะ ก็แบบตกแบบไม่หยุดเลยนะคะ เป็นหิมะ ไปจ้ะไปด้านหน้าเลยจ้า ค่อยๆขับไปด้านหน้า มันค่อยๆบินลงไปนะคะ บินสูงๆมากก็จะมองไม่ค่อยเห็นทางนะจ๊ะ นั่นตรงนั้นคือที่เอ็นคือบ้านของซานต้าเองนะคะ เขาบินประมาณนี้นะคะ โอเคจ้า ที่นี่ ระวังด้านล่างเรียนเก่งลากุซ่าเลยนะคะ โอเคจ้า บินไปด้านหน้าเลยจ้ะ ห้องแถวมันก็จะอยู่แถวๆ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ บินมาจ้า ไปจ้ะ ยังไม่ถึงก่อนนะจ๊ะ ลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ จะได้เห็นทางนะคะ ค่อยๆนะคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นทางเพราะมันมืดๆนะ ขอลงไปเตี้ยๆนิดนึงนะคะ ประมาณตรงนี้ค่ะ มันจะได้เห็นทางนะ ไปจ้ะ ค่อยๆไปแจกของขวัญนะจ๊ะ โอเคจ้า บินไปจ้า ชึบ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  บินไปจ้า ตรงนั้นรังอยู่กับซ่าสีชมพูนะจ๊ะ ดูค่ะรังสีชมพูค่ะ ระวังนะคะ อันตรายนะ ไปจ้ะ ไปบ้าน ของเนี่ย บ้านแถวนะจ๊ะ มีนักเรียนนะคะ มาเช่าค่ะนักเรียน ประถมนะใส่คนเดียวแล้วก็จะ มาที่นั่นด้วยนะคะ ตอนนี้หาทางขึ้นอยู่ค่ะ หาไม่เจอค่ะ ขึ้นไปบนนี้ไหนคะ ตรงนั้น อ๋อ ตรงนั้นโรงเรียนนะคะ เราดูผิดอะ ไปค่ะ กำลังจะไปเลยค่ะ ขอบินต่ำๆนิดนึงนะคะ ไม่อยากบินสูง นี่ค่ะ กำลังจะถึงแล้วนะครับ ขออภัยนะคะ ภาคไปแบบ ขอภาคแบบผู้ชายก็ได้นะคะว่าวันนี้เราเป็นนครนะครับ ถึงแล้วครับว้าว เราก็ถึงบ้านแล้วเลยนะครับทุกคน โอเคจ้าครับลงเลยนะครับ ซันต้าคลอสจะลงแล้วครับโอ้โห Merry Christmas โอเคครับลงไปเลยนะจ๊ะ ลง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 จอดเลยนะฮะที่จอดก่อนนะคะ จอดไหนดีครับทุกคนอย่าจอดบนหลังคาแล้วเราขึ้นไม่ได้ โอเคครับ เปิดไฟกันแล้วเหรอบ้านนี้ทำไมเขาต้องเปิดไฟด้วยเขายังไม่นอนเลยเหรอดึกแล้วนะ จบตั้งไว้เลยที่บ้านของเขา บ้านนี้จะมีเด็กผู้ชายอาศัยอยู่ โอเค ไป ซันต้ากำลังจะเดินทางกลับบ้านของซันต้าแล้วนะครับทุกคน บ้านซันต้าก็จะเป็นตรงที่มีแบบแสงคริสต์มาสนะครับ นั่นก็คือบ้านของซันต้านะครับ ตรงนั้นนะครับ บ้านซันต้าครับ ตรงนั้นครับ อยู่วงต้นคริสต์มาสนะครับ ตรงนี้จ้ะ โอเคจ้า โอเคจ้ะ นี่นะคะ แผนที่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ลงไปจ้ะ ลงจ้ะ กำลังจะลงจอดแล้วจ้ะ ลงจอดจ้า คิดจะค่อยลงจอดไปนะจ๊ะ โอเคจ้า ลงไปจ้า จอดเลยดีนะจ๊ะ เข้าไปอีกนิดนึง ให้มันหุบเขาแล้วจะจอดลง นี่นะ ซันต้าได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้านแล้วจ้า โอเคจ้ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ตัดภาพมาที่เด็กสองคน เช้าแล้วมะนาว ไปดูกันดีกว่านะว่าซันต้าแจกของขวัญให้เราหรือเปล่า ไป เข้าไปดูกันเถอะ นั่นไงของขวัญสีม่วงของเธอและสีฟ้าก็ต้องของฉันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวฉันจะเอาของเข้าไปในบ้านเลยนะ โอเคนะ
ที่หวานแบบแคลน้อยแต่ไฟเบอร์แน่น
โอเค ของได้แล้วจ้ะ
ไม่ได้เวอร์เลยนะคะ ส่วนผสมหลักแค่ 3 อย่าง
ขออภัยนะคะ มันไม่มีปุ่มขยับอ่ะ โอเคค่ะ เราได้ของเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ฉันได้เป็ดสีเหลืองด้วยแหละ ฉันได้แบบเป็นดีเจอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บมา